Fun run ชิดขวา
โอเคครับสำหรับการมาลงทะเบียนนะครับที่จุด
มินิ ชิดซ้าย fun run ชิดขวาครับ
ลงทะเบียน
มินิชิดซ้าย fun run ชิดขวา
ครับผมเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับของรุ่นอายุห้าสิบปี
ของตัวเองนะครับนักวิ่ง
ครับ
ชิดซ้ายของตัวเองนะครับมินิ
ลงหรือยังครับลงหรือยังครับ
อ่าแสดงว่ามินิกลุ่มใหญ่เลยนะครับ มินิมากลุ่มใหญ่เลยนะครับ
ตัวไหนครับลงยัง
มินิชิดซ้าย fun run ชิดขวา
อ๋อโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยว
มินิชิดซ้าย fun run ชิดขวาครับ
สักครู่เจ้าหน้าที่จะลงให้นะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เจอกันตอน
มินิเข้า เข้าซ้ายของตัวเองนะครับมินิ fun run เข้าขวานะครับ
รับถ้วยนะครับถ้วยถ้วยอยู่ด้านหลังนะ ครับ ถ้วยก็อยู่ด้านหลัง นี่นะครับถ้วย นี่นะครับถ้วย ก็ประมาณนี้นะครับ
สิบสามครับสิบสาม ยี่สิบสิบสามยี่สิบ
มีของ overall แล้วก็ของรุ่นอายุนะครับ
สามสิบ
เดี๋ยวสักครู่เจอกันตอนรับถ้วยครับ
ชายนะครับ ยี่สิบสามสิบ
มาติดต่อกันหลาย
เข้าเส้นชัยเลยนะครับ
ใจทุกที
อ่าหกสิบชายหกสิบชายมาอ่าตัวเล็กน่าจะสิบสองนะครับ อ่าเจ้าหน้าที่เราเช็คป้ายด้วยนะครับเช็คป้าย เช็คป้ายด้วยนะครับเช็คป้ายนักวิ่งด้วยนะครับ
โอเคครับ อ่า
ตรงไหม อ๋อ fun run ใช่ไหม